ขี้คุยมูฟวี่ภูมิใจเสนอ Miraculous World เซี่ยงไฮ้ตำนานแห่ง Lady Dragon คลิปนี้ขี้คุยขอคนละหนึ่งไลค์แล้วไปรับชมขี้คุย spoil กันเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อน มันเป็นวันที่เกิดสุริยุปราคา และลำแสงของมันก็ได้ลอดป่องเข้ามาทำให้ประตูกลได้เปิดออก และมันจะมีห้องลับอยู่ด้านใน ถ้าจะเข้าไปห้องนี้มันต้องมีกุญแจ ซึ่งกุญแจนั้นก็คือกำไลหยกของอาจารย์วูนั่นเอง แต่ความลับที่เขาปกป้อง มันกำลังจะถูกเปิดเผย มีชายแปลกหน้าผู้ลึกลับกำลังจะครอบครองโรงเรียนของเขา มันทำทุกวิถีทาง และมันก็ได้บีบอาจารย์วูให้ขายโรงเรียนให้มัน และลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนกังฟูกับอาจารย์วู ก็พากันลากลับบ้านกันหมด อาจารย์วูเขาไม่มีลูกมีเมีย เขากังวลอย่างเดียวคือ ถ้าเขาเป็นอะไรไป ใครจะปกป้องความลับในถ้ำนี้ ระหว่างที่เขานั่งจุกเจ้าในบ้าน ชะตาฟ้าลิขิตให้เขาพบกับเด็กหญิงคนหนึ่ง ซึ่งกำลังร้องไห้งากๆอยู่ พอเด็กหญิงคนนี้เห็นอาจารย์วูก็ยิ้มเปื้อยออกมา อาจารย์วูรับเธอเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งตั้งชื่อให้เธอว่าเฟย ซึ่งแปลว่าโบยบินบนท้องฟ้า อาจารย์วูได้สอนกังฟูให้เขาจนหมดไส้หมดพุง และได้แต่งตั้งให้เฟยเป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ แล้วก็ได้มอบกำไลหยกให้แก่เฟย แต่ว่าคนพวกนั้นก็ยังพยายามขับไล่สองพ่อลูก จนอาจารย์วูได้หายสาบสูญไป ซึ่งเฟยเข้าใจว่าพ่อของเธอได้ตายหาไปแล้ว แถมสร้อยข้อมือที่พ่อของเธอให้ไว้นั้น ยังมีคนมาขโมยไปอีก ตอนนี้เหลือเฟยเพียงคนเดียวที่จะปกป้องความลับของถ้ำเมื่อถึงอุปราคาอาถรรพ์คราวหน้า และหนังก็ได้ตัดมาที่กรุงปารีสฝรั่งเศส และนี่คือมาริเนตนางเอกสาวสวยของเรา และนี่คืออาเรียน พระเอกหนุ่มหล่อของเรา และมันก็ถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว ดูเหมือนว่ามาริเนตกำลังแอบชอบแอเรียนอยู่ ถึงแม้ว่าเขาทั้งสองจะเป็นเพื่อนกันในห้องเรียน แต่เบื้องหลังเขาคือเลดี้บักกับแคทนัวนั่นเองค่ะ และทั้งสองก็ไม่รู้จักอีกฝ่ายว่าตัวจริงเป็นใคร หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือสังคมแล้วมาริเนตก็กลับบ้าน พอถึงบ้านนะคะ เสด็จแม่ของมาริเนตก็หวานให้เธอไปส่งพัสดุให้ลุงหวัง ซึ่งปลายทางคือเซี่ยงไฮ้ และในระหว่างทางเธอก็ไม่ลืมที่จะโทรหาเพื่อนสาวของเธอ ซึ่งบอกเพื่อนสาวของเธอว่า เธอจะไปช้าหน่อยนะ และบอกให้เพื่อนจองที่นั่งไว้ข้างๆบ่าวอาเดรียนให้หน่อย ซึ่งเพื่อนของเธอตอบมาว่า เธอไม่จำเป็นต้องมาหรอก เพราะว่าตอนนี้ผู้บ่าวของเธอน่ะ เขาได้เดินทางไปเซี่ยงไฮ้กับพ่อแล้ว และซึ่งพัสดุที่มารีเนตกำลังจะไปส่งนั้น ปลายทางก็คือเซี่ยงไฮ้พอดีค่ะ และภาพก็ได้ตัดมาที่เครื่องบิน พ่อของอาเดรียนก็ได้เข้าขอโทษลูกที่ทำให้ลูกไม่ได้เข้าไปเที่ยวกับเพื่อน งานบริษัทได้เลื่อนเข้ามาอย่างกระทันหัน เราต้องรักษาองค์กรของเราไว้ พูดจบ พ่อของอาเดรียนก็เดินเข้าห้องลับ และได้ถามเลขาของเขาว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม ซึ่งเลขาของเขาตอบว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดี และพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เกิดสุริยุปราคาตามแผนแน่นอน และแล้วความจริงก็ได้ปรากฏ พ่อของอาเดรียนคือจอมวายร้ายฮอกมอสนั่นเอง ซึ่งสร้อยข้อมือหยกก็อยู่ในมือมัน มันต้องการที่จะครอบครองโปเนเจียเพื่อจะมาเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้กำจัดแคทนัวกับเลดี้บักเขารอวันนี้มา สิบห้า ปี มันต้องพลาดไม่ได้แน่นอน แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่เมอริเนตเธอได้อุ้มพัสดุกลับบ้าน และบอกกับพ่อกับแม่ของเธอว่า พัสดุเนี่ยเราไม่ต้องไปส่งหรอก เดี๋ยวหนูจะไปส่งให้ลุงหวังที่ประเทศจีนเอง ซึ่งมันทำให้เด็ดพ่อเด็ดแม่ของเธอดีใจหลวงหลาย ที่ลูกสาวลายอยากกลับไปเยี่ยมบรรพบุรุษ แต่ว่าเมอริเนตเธอต้องเดินทางไปคนเดียว เพราะว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยไม่สามารถปิดร้านเบเกอรี่ได้ พอถึงเซี่ยงไฮ้ลุงหวังก็มารับเธอกลับบ้าน ซึ่งลุงหวังก็ทำเซอร์ไพรส์เธอโดยการพูดภาษาอังกฤษ เพราะว่ามาริเนตเอง เธอพูดภาษาจีนไม่ได้ และบ้านของลุงหวังก็ได้เปิดเป็นร้านอาหารอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ และโทรศัพท์ของมาริเนตก็ส่งสัญญาณเพื่อแจ้งเตือน ว่าตอนนี้อาเดรียนอยู่ที่ไหน มาริเนตเลยหลอกลุงหวังว่าจะออกไปเดินเล่นข้างนอก ลุงหวังเลยถามหลานสาวว่า ไม่กลัวหลงทางเหรอ มาริเนตเลยตอบลุงว่า ตัวเองมีโทรศัพท์และมี Google Map ไม่หลงทางหรอกค่ะ ลุงของเธอก็ได้อนุญาตบาดคำไป แล้วบอกกับหลานสาวว่า อย่าไปไกลมากนะ เดี๋ยวลุงจะทำกับข้าวรอ และทางบ่าวอาเดรียนสุดหล่อ เขาก็ได้ออกมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แล้วก็มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปด้วย แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่โรงเรียนของอาจารย์วู พ่อของเอเดียนก็ได้เดินทางมาดูลาดเลาเขาเดินที่ลี่ไปยังถ้ำหลังโรงเรียน และเขาได้โทรบอกเลขาของเขาว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว และหนังก็ได้ตัดมาที่เฟย เธอได้ออกตามหาสร้อยข้อมือหยกของเธอที่หายไป แต่ว่ามีชายคนหนึ่งที่รู้ว่าสร้อยข้อมือของเธออยู่ที่ไหน แต่มันต้องแลกด้วยเงินที่มากมายมหาศาล เธอเลยจำเป็นต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อเอาไปให้ชายคนดังกล่าว ทางเดียวที่อาเฟยจะหาเงินได้ ก็คือการลักขโมย เธอสอดใส่สายตาหาของมีค่าจากนักท่องเที่ยว เธอมองไปเห็นอาเดียนกำลังถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แหวนของอาเดียนนี่คือเป้าหมายของเฟย เธอเลยวิ่งข้ามถนนอ้อมไปทางด้านหลังเพื่อจะฉกแหวนนั้นมา แต่บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมของอาเดียนเห็นเข้าซะก่อน มันเลยทำให้เธอต้องหยุดเมาส์แล้วถอยจากจากออกมา เธอเลยเปลี่ยนแผนหันไปฉกกระเป๋าของมาริเนตแทน เธอตั้งใจวิ่งไปชนมาริเนตแล้วฉกกระเป๋าของมาริเนตมาทันที โดยที่มาริเนตเนี่ยเธอไม่รู้ตัวเลยนะคะ เฟยเธอเดินออกมาได้สักพัก แล้วเปิดดูกระเป๋าของมาริเนตเห็นแต่ตุ๊กตาสีแดงตัวหนึ่ง เธอเลยย้อนมาขโมยสร้อย ตุ้มหู พร้อมกับโทรศัพท์ของมาริเนตอีกครั้ง แต่ว่าแก๊งผู้บ่าวซ้ำน้อยเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี มันเลยทำให้เฟยหยุดเมาส์อีกครั้งแล้วรีบวิ่งหนี แต่เธอดันวิ่งไปชนเข้ากับมาริเนต มันเลยทำให้มาริเนตเข้าใจผิดว่าแก๊งผู้บ่าวซ้ำน้อยสามคนเนี่ยรังแกเด็กผู้หญิง เธอเลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยทันที มาริเนตวิ่งตามแก๊งสามบ่าว เห็นทีจะไม่ทัน เธอเลยวิ่งเข้าไปหลบในซอกตึก เพื่อจะแปลงร่างเป็น เลดี้บักมาริเนตได้ร่ายเวทมนต์ออกมา แต่ว่าร่างกายของมาริเนตก็มิดมิ่ง เธอไม่สามารถแปลงร่างได้ทำให้มาริเนตตกใจคือรีบงมซาวหาตุ้มหูหาสร้อยของเธอ ทุกอย่างมันหายไปหมดแล้ว ตอนนี้มาริเนตไม่สามารถแปลงร่างเป็นเลดี้บักได้แล้ว และภาพก็ได้ตัดมาที่บ่าวอาเดียน เขาได้ไปหาลุงหวังเพื่อจะทานอาหารในร้าน ลุงหวังเลยบอกกับอาเดียนว่ามาริเนตก็มาที่นี่ด้วยทำให้อาเดียนดีใจแฮงเลยขออนุญาตลุงหวังรอมาริเนตอยู่ที่นี่ ภาพก็ได้ตัดมาที่มาริเนตเมื่อโทรศัพท์ของเธอหาย เธอก็ไม่สามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้ เพราะว่าเธอพูดภาษาจีนไม่ได้เลย เธอพยายามสื่อสารกับชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องเลย เธอเลยขอกระดาษและปากกามาวาดรูปให้ชาวบ้านดูว่าตุ้มหูของเธอนั้นมันหายไป คุณป้าใจดีเจ้าของร้าน เลยพาเธอไปที่ร้าน แล้วเอาตุ้มหูให้เธอ แต่มาริเนตบอกว่าเธอไม่มีเงินนะ
แต่
แต่คุณป้าก็เต็มใจยกให้เธอฟรีๆ และภาพก็ได้ตัดมาที่อาเฟยอีกครั้ง เธอได้เอาของที่ขโมยมาเมื่อกี้มาขายให้คิงแคทที่ร้าน ชายคนนี้แหละที่จะบอกได้ว่าสร้อยคอมือหยกของเธออยู่ไหน เฟยเธอเอาของมาขายให้คิงแคททุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์แต่คิงแคทมันก็หัวแหลม ตีราคาของที่เฟยเอามาให้ โดยที่ให้ราคาถูกๆ และในครั้งนี้มันก็ให้เฟยแค่สองร้อยหยวนเท่านั้น เฟยเลยบอกกับแคทว่า ถ้าให้เท่านี้จะเอาของทุกอย่างไปคืนเด็กนั่นทันที แคทเลยบอกกับเฟยว่าไม่ต้องเอาไปคืนหรอกของพวกนี้มันมีค่าทางจิตใจ ให้เด็กนั้นมาไถ่เอาดีกว่า พอแคทพูดจบ
กว่า
อาเฟยก็รีบออกไปหามาริเนตเพื่อมาไถ่ของพวกนี้คืนทันที วันนี้ซึ่งเป็นวันที่เกิดอุปราคาอาถรรพ์มาริเนตเธอตามหามิราคูลัสของเธอ แต่หายังไงก็หาไม่เจอ แม้แต่ทางกลับบ้านของลุงหวัง เธอก็ยังหลงทาง ในระหว่างที่เธอหาทางกลับบ้านลุงหวังอยู่นั้น ก็มีแก๊งบ่าวสำน้อย ขี่รถมอไซค์มาจอดพร้อมกับตะโกนบอกเธอว่าเอาสร้อยมาคืน แต่มาริเนตก็ฟังไม่รู้เรื่อง นึกว่าแก๊งบ่าวสำน้อยจะมาทำร้าย ก็เลยรีบวิ่งหนี และมาริเนตก็ได้วิ่งไปชนเข้ากับอาเฟย และได้บอกกับอาเฟยว่าคนพวกนั้นตามเธอมา ได้ที่เหมาะเจาะ อาเฟยเลยพามาริเนตวิ่งหนีไป เธอได้พามาริเนตมนเข้าหลืบตึกแคบๆ ซึ่งมันทำให้สองบ่าวตามพวกเธอไม่ทัน พอหนีมาพ้น มาริเนตก็ได้บอกกับเฟยว่ากระเป๋าสตางค์สร้อยคอ ตุ้มหูของเธอ พร้อมทั้งโทรศัพท์มีคนขโมยไปหมด เธอพูดพร้อมกับจกกางเกงและเอาตุ้มหูมาให้เฟยดู เฟยเลยถามว่าเจอแล้วเหรอ อันนี้มันไม่ใช่ คือคุณป้าคนนั้นเป็นคนให้มา แล้วเฟยก็เลยบอกมาริเนตว่ากำไลหยกของเธอก็หายไปเหมือนกัน เธอก็ตามหามันเหมือนกัน แล้วเธอยังบอกกับมาริเนตอีกว่า ถ้าของที่หายเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาไปขายที่ร้านนี้ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูเอง พูดจบ เฟยก็พามาริเนตมายังร้านคิงแคท ตัดมาที่ลุงหวัง เขาชักเป็นห่วงมาริเนตเต็มทน แล้วเขาก็เลยตัดสินใจโทรหามาริเนตอีกครั้ง ซึ่งโทรศัพท์ของมาริเนตนั้น อาเฟยได้ดึงซิมออกมาหยุมทิ้งตั้งนานแล้ว มันเลยทำให้ลุงหวังโทรไม่ติด ได้แต่ฝากข้อความ ลุงหวังเลยตัดสินใจโทรหาตำรวจ เพื่อแจ้งความให้ตำรวจช่วยหาอีกแรง แล้วอาเดียนก็อาสาช่วยออกตามหามาริเนตอีกคน และทางด้านอาเฟย ตอนนี้เธอก็ได้พามาริเนตมาถึงร้านคิงแคทแล้วเธอได้บอกมาริเนตเข้าไปเลาะหาดู
เธอ
บางทีอาจจะเจอมันอยู่ในนี้ มาริเนตก็ได้เดินเข้าไปดู ปรากฏว่าเจอมิราคูลัสของเธอจริงๆ มันเลยทำให้เธอฟื้นเหยก แล้วรีบบอกอาเฟยว่าฉันเจอตุ้มหูของฉันแล้ว และมาริเนตเธอก็ได้ขอไถ่คืนจากเจ้าของร้าน คิงแคทเลยบอกกับมาริเนตว่า ถ้าแม่หนูอยากได้คืน ต้องเอาเงินหนึ่งแสนหยวนมาไถ่ มาริเนตตอบตกลงทันที แล้วเธอก็ได้บอกกับคิงแคทว่า เธอจะเอาเงินจากลุงของเธอมาไถ่คืน มาริเนตเลยขอยืมโทรศัพท์จากคิงแคทเพื่อจะโทรหาลุง แต่ว่าติดปัญหาที่ว่า เธอไม่รู้จักเบอร์โทรศัพท์ของลุงนั่นเองแล้วให้คิงแคทหาเบอร์โทรของร้านลุงให้และขณะที่คิงแคทเดินไปเปิดสมุดหน้าเหลืองนั้น
และ
อาเฟยก็รีบแอบเอาหูที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงของมาริเนตและคิงแคทก็ได้เอาเบอร์โทรมาให้มาริเนตเธอรีบกดโทรหาลุงของเธอทันทีลุงของเธอยังไม่ได้รับด้วยซ้ำอาเฟยเลยแย่งโทรศัพท์จากมาริเนตแล้วกดวางพร้อมบอกกับคิงแคทว่าพวกเราจะหาทางกันเองแคทเลยตะโกนบอกมาริเนตว่าอาเฟยเป็นคนขโมยของของเธอมา
ตุ้ม แต่ คิง
เฟยดึงมาริเนตออกมาถึงจักรยานบอกให้มาริเนตรีบซ้อนท้ายว่ามาริเนตเธอก็ไม่ยอมนะคะ
แล้ว แต่
เธอต้องได้มิราคูลัสของเธอซะก่อน เธอถึงจะยอมไปได้ แล้วอาเฟยเลยเอาตุ้มหูของมาริเนตจับยัดใส่มือของเธอ แต่ว่ามาริเนตก็ไม่พอใจนะคะ ที่อาเฟยขโมยของมาแบบนี้ แล้วมันก็เลยทำให้สองคนเถียงกันยองแยง และหนังก็ได้ตัดมาที่คิงแคทเขาเดินผ่านตู้คีบก็ไม่เห็นตุ๊กตาสีแดงนั้นแล้ว
พอ
มันเลยทำให้คิงแคทเอะใจ เลยเอาตุ้มหูนี้ไปตรวจดู แต่ปรากฏว่าตุ้มหูนี้เป็นของปลอม มันทำให้คิงแคทโกรธมาก เลยสั่งลูกน้องของมันไปจัดการกับสองสาว ลูกน้องของคิงแคทก็ไม่รอช้า รีบถือค้อนออกไปวีใส่สองสาวทันที พออาเฟยเห็นแบบนั้น ก็รีบดึงแขนของมาริเนตวิ่งหนี จนมาถึงทางตัน พวกเธอจำเป็นต้องหันหน้าสู้ โดยที่อาเฟยบอกให้มาริเนตหลบไป เธอจะจัดการกับคนพวกนี้เอง แต่ยังไม่ได้สู้ด้วยซ้ำ แก๊งขจัดอันธพาลบนท้องถนนก็เข้ามาช่วยพอดี มันเลยทำให้เฟยพามาริเนตหนีไปได้ และเฟยก็ได้พามาริเนตมาที่โรงเรียน ซึ่งเป็นที่หลับนอนของเขานั่นเอง และภาพก็ได้ตัดมาที่แคทนัว เขาออกตามหามาริเนตตั้งนานสองนาน แต่ก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เขาเลยตัดสินใจโทรหาเลดี้บักเพื่อให้มาช่วยหาอีกแรง แต่ว่าปลายสายโทรไม่ติด แคทนัวเลยฝากข้อความไว้แทน แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ฮอกมอสซึ่งมันก็รออยู่ในโรงเรียนนี้ด้วย มันแอบฟังสองสาวคุยกัน ในระหว่างที่อาเฟยกำลังจะบอกความจริงกับเมอริเนตคิงแคทก็ได้โผล่ไปเลยเข้ามาทันที และมันก็ได้บอกกับเมอริเนตว่า อันที่จริงแล้วอาเฟยเป็นคนขโมยทุกอย่างของเธอนั่นเอง มันส่งโทรศัพท์ให้เมอริเนตให้โทรหาลุงหวัง เพื่อให้ลุงหวังเอาเงินหนึ่งแสนหยวนมาให้มัน อาเฟยเลยปัดโทรศัพท์จากมือเมอริเนตทิ้ง มันทำให้คิงแคทโกรธมาก พอเจ้าวายร้ายฮอกมอสได้ยินแบบนั้น ก็จะใช้ความโลภของคิงแคทมาใช้เป็นเครื่องมือของมัน และมันก็เลยปล่อยอาคุมาผีเสื้อแสนสวยเพื่อไปสิงคิงแคท พอมาริเนตเห็นแบบนั้น เธอก็จะวิ่งไปแปลงร่างเป็นเลดี้บัคเพื่อมาช่วยคิงแคทนั่นเอง แต่ว่าอาเฟยก็ได้ดึงแขนเธอไว้ แล้วก็ได้บอกกับมาริเนตว่าฉันจะปกป้องเธอเอง แต่มาริเนตเธอก็ไม่ฟังนะคะ เธอได้สลัดมืออย่างแรงจนมือของเฟยหลุด และเธอก็รีบไปแปลงร่างเป็นเลดี้บัค และพออาคุมาสิงคิงแคทได้สำเร็จ มันก็สั่งให้คิงแคทไปเอาโปรนิวเจียสที่อยู่ในถ้ำมาให้มัน ซึ่งแลกกับเงินมากมายมหาศาล ด้วยความโลภของคิงแคทเขาตกลงโดยไม่ลังเล คิงแคทกลายร่างใหญ่ยักษ์เป็นทองคำ พัดสีน้ำเงินจะตัดผ่านทุกอย่าง และพัดสีทองจะทำให้ทุกอย่างกลายเป็นหิน แล้วเจ้าวายร้ายฮอกมอสก็พาคิงแคทเดินเข้าในถ้ำ เจ้าฮอกมอสจอมวายร้ายเลยสั่งให้แคทเปิดประตูถ้ำ แคทเดินไปกำลังจะยกพัดเปิดประตู
ทันใดนั้น
อาเฟยวิ่งมาพร้อมบอกว่า ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปในถ้ำศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาด พูดยังไม่ทันขาดคำ อาเฟยก็กระโดดถีบคิงแคท แต่ว่าตอนนี้คิงแคทมีกำลังมากมายมหาศาล มันเลยไม่เป็นอะไร คิงแคทหันหน้ามาหาอาเฟย แล้วใช้พัดฟาดใส่เธอ ทำให้เธอกระโดดถอยหลังหลบเข้าไปใกล้ฮอกมอสได้ที่ เจ้าจอมวายร้ายตนนี้ก็ได้จับแขนของอาเฟยบายฟาดเข้าป่า มันเลยทำให้อาเฟยฟงดงตกลงไปในน้ำสร้าง แต่เลดี้บัคก็เข้ามาช่วยอาเฟยขึ้นมาจากน้ำสร้างได้ และทางด้านคิงแคทมันก็ใช้พัดเปิดประตูได้อย่างง่ายดายวายร้ายทั้งสองพากันเดินเข้าไปในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วฮอกมอสก็เอากำไลออกมาเตรียมจะเปิดประตูห้องลับ เมื่อแสงอุปราคาอาถรรพ์สองลอดปล่องถ้ำเข้ามา ประตูกลก็ได้เปิดออก เจ้าวายร้ายฮอกมอสเอาสร้อยข้อมือซึ่งมันเป็นกุญแจที่จะเปิดประตูนี้ใส่เข้าไป พอวางกุญแจในช่อง มันทำให้เกิดแสงสว่างวาบจนแสบตา และก็มีบางอย่างปะโลปะเลออกมา มันคือสิงโตผู้พิทักษ์โปนิวเจียสนั่นเอง มันชื่อว่าเหมยชื่อ พอเหมยชื่อแนะนำตัวเสร็จ มันก็ขยับเปิดทางให้ ประตูห้องลับก็ได้เปิดออก ฮอกมอสเดินเข้าไปหยิบกล่องสี่เหลี่ยมนั่น พอมือของเจ้าวายร้ายสัมผัส กล่องนั่นมันก็มุ่นอุยปุยเหลือเป็นเหรียญวงกลม มันก็คือโปรนิวเจียสนั่นเอง สิ่งที่เจ้าวายร้ายฮอกมอสต้องการ และมันก็ได้หยิบเหรียญขึ้นมา เหมยชื่อเลยสั่งเจ้าจอมวายร้ายฮอกมอสสวมมัน แล้วมาต่อสู้กับเหมยชื่อ แต่เจ้าวายร้ายมันบอกกับเหมยชื่อว่า มันจะไม่สู้กับเหมยชื่อ พูดจบ มันเดินออกมาหน้าตาเฉย แล้วมันก็สั่งให้คิงแคทเปลี่ยนเหมยชื่อให้เป็นทองคำ ทางด้านเลดี้บักเห็นท่าไม่ดีเลยโยนเชือกไปเกี่ยวขาของฮอกมอสไว้ แล้วดึงกระทืนขึ้นมาอย่างแรง มันเลยทำให้ฮอกมอสปิ้นหลังงาเลยทำให้โปรนิวเจียสหลุดมือของมันอาเฟยรีบไปเก็บเอา พอคิงแคทเห็นแบบนั้น ก็เข้ามาช่วยฮอกมอส มันใช้พัดวิเศษต่อสู้กับเลดี้บัก แต่ดูเหมือนว่าเลดี้บักจะรับมือคนเดียวไม่ไหวอาเฟยเลยตัดสินใจสวมโปรนิวเจียสมันเลยทำให้เธอเปลี่ยนร่าง แล้วมีสัตว์ตัวเล็กๆเจ็ดตัวออกมาต้อนรับว่าเธอคือหัวหน้าคนใหม่ของพวกเขา พอฮอกมอสเห็นแบบนั้น มันเลยสั่งให้คิงแคทแย่งโปรนิวเจียสมา คิงแคทมันเลยใช้พัดฟาดกระบาลของอาเฟย เธอหลบได้ทันที สัตว์เล็กๆพวกนั้นแนะนำให้เธอว่าให้เปลี่ยนร่างเพื่อต่อสู้กับศัตรู ระหว่างที่เธอฟังสัตว์ต่างๆแนะนำ คิงแคทก็เข้าโจมตีเธอไม่หยุด และสุดท้าย เธอก็รู้วิธีใช้โปรนิวเจียสในระหว่างที่เลดี้บักถูกฮอกมอสใช้มีดจี้คออยู่นั้น อาเฟยได้เปลี่ยนร่างเป็นหมีควาย แล้วใช้อุ้งมืออันบักใหญ่ เข้าฟาดขมับคิงแคทจนฟงโด่งไปชนกับฮอกมอสทำให้วายร้ายทั้งสอง กระดอนไปชนผนังถ้ำเลดี้บักโดดไปขอบคุณเลดี้แบร์แล้วเลดี้บักเลยเปลี่ยนอาวุธเป็นลูกบอลสีแดง ทันใดนั้นวายร้ายทั้งสองก็ลุกขึ้นมา พากันวิ่งเข้ามาโจมตีเลดี้บัก เลดี้บักโยนลูกบอลไปถูกท้องของฮอตม็อก จนฟงโด่งไปอีกรอบ คิงแคทวิ่งเข้ามาต่อสู้กับเลดี้แบร์อาเฟยเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์หลายๆตัวต่อสู้กับคิงแคท แต่เธอไม่สามารถเปลี่ยนเป็นมังกรได้ มันต้องมีความมั่นใจถึงจะเปลี่ยนได้ แล้วเฟยเลยเปลี่ยนร่างเป็นลิงจ๋อกระโดดเข้าไปกัดคิงแคท คิงแคทเลยจับเจ้าจ๋อบายฟาดเข้าเหล่าจ๋อฟงโด่งไปตกน้ำกลางถ้ำและมันก็ใช้พัดตัดเสาถ้ำทำให้เสาถ้ำล้มทับลิงจ๋อทันที ตอนนี้เหลือเลดี้บักฮอกมอสกับคิงแคทเดินเข้ามารุมเธอคนเดียว ขณะเดียวกันแคทนัวก็เข้ามาทันเวลาพอดี คิงแคทใช้พัดฟาดลงหัวกระบาลของเลดี้บัก เธอเอาบอลกันไว้ ด้วยความแรงของพัดทำให้บอลกระเด้ง พัดเลยกระเด็นหลุดมือเจ้าคิงแคท แคทนัวเลยใช้สายตาคิดตันทำลายพัดทิ้ง เมื่ออาคุมาถูกทำลาย คิงแคทก็กลับมาเป็นคิงแคทคนเดิม แต่มันยังไม่จบ ฮอกมอสเอาอาคุมาเข้าสิงที่บอลของเหมยชื่อ มันบอกให้เหมยชื่อไปเอาโปรนิวเจสมาให้มัน เหมยชื่อกลายร่างเป็นสิงโตใหญ่ยักษ์ที่มีความร้ายกาจ มันโผล่ออกมาจากถ้ำมุ่งหน้าเข้าเมือง ฮอกมอสเลยสั่งเหมยชื่อให้หยุด แต่เหมยชื่อกลับหันมาใช้สายตาทำลายฮอตมอสจนหายไป เหมยชื่อมุ่งหน้าเข้าเมืองทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าอาเฟยตอนนี้ เธอคิดว่าเธอคงไม่สามารถหยุดเหมยชื่อได้ เธออยากจะคืนโปรนิวเจีย แต่เลดี้บักกับแคทนัวห้ามไว้ ทั้งสามเข้าต่อสู้กับเหมยชื่อ แต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับเหมยชื่อได้ มีแต่พลังมังกรเท่านั้นที่จะชนะมัน มันทำให้อาเฟยท้อที่ตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นมังกรได้ เขาเลยบินหนีไป ตอนนี้เหลือเลดี้บักกับแคทนัว แคทนัวได้สู้กับเหมยชื่อ เหมยชื่อใช้สายตาฟาดแคทนัว จนแคทนัวหายไป แล้วเหมยชื่อมันก็ทำลายทุกอย่างต่อ ทางด้านเฟยก็มานั่งโซกาโซกี้อยู่บนตึก มาริเนตเลยเข้ามาพูดให้กำลังใจ พอพูดจบ เหมยชื่อได้สายสายตาฟาดมาบนตึกให้มาริเนตตกลงจากตึกโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว
ทำ
พอเฟยเห็นแบบนั้น มันเลยเปลี่ยนร่างเป็นมังกรได้ แล้วรีบลอยลงไปช่วยมาริเนตไว้ทัน ตอนนี้เฟยเข้าถึงพลังมังกรแล้ว เธอได้ต่อสู้กับเหมยชื่อ มาริเนตรีบวิ่งไปแปลงร่างเพื่อจะช่วยอาเฟยอีกแรง แล้วเลดี้บักก็ได้เปลี่ยนมิราคูลัสเป็นองค์มังกรแดง แล้วเธอก็ได้บอกแผนเฟยว่าต้องทำลายอากุมาที่อยู่ในตัวของเหมยชื่อ
กับ
ซึ่งเธอได้ให้อาเฟยส่งเธอเข้าไปในท้องของเหมยชื่อ และแล้วอาเฟยก็ออกมาต่อสู้กับเหมยชื่ออีกครั้ง แต่ก่อนที่จะสู้อาเฟยได้บอกให้เหมยชื่อกินน้ำก่อน โดยอาเฟยนั้นฝันน้ำขึ้นมาพร้อมกับองค์มังกรแดง แล้วโยนเข้าปากของเหมยชื่อ พอองค์มังกรไหลเข้าถึงไส้ถึงพุงเหมยชื่อแล้ว เลดี้บักก็ทำลายอากุมาได้สำเร็จ ลูกบอลแตกกระจายจนน้ำฟงโด่งออกทางปาก องค์มังกรแดงก็ฟงโด่งออกตามมาด้วย ทุกอย่างสำเร็จ เหมยชื่อกลับมาเป็นเหมยชื่อตัวเดิม มันเสียใจในการกระทำของตัวเองเลดี้บักก็ทำทุกอย่างให้กลับมาเหมือนเดิม
แต่
แคทนัวก็กลับมาเหมือนเดิม เสร็จสิ้นภารกิจ แคทนัวกับเลดี้บักเลยแยกกันกลับปารีสทั้งสองเหาะไปไม่ไกลก็รีบลงมากลายร่างเป็นคนเดิม
แต่
เพื่อไปฉลองวันเกิดให้กับลุงหวัง และภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านของลุงหวัง ลุงหวัง มาเลเนต เฟย และอาเดียนก็พากันทานข้าวอย่างอร่อยอร่อย และจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น มาริเนตก็เลยลุกจากผาข้าวไปเปิดประตูดู ปรากฏว่าสามหนุ่มขจัดอันธพาลบนท้องถนนนั่นเอง พวกเขาเอาสร้อยคอของมาริเนตมาคืน และลุงหวังได้บอกให้มาริเนตเชิญเพื่อนเข้ามาร่วมรับประทานอาหารด้วยคนฉลองวันเกิดของลุงหวังอย่างอร็ดอร่อยระหว่างที่กินข้าวกันอยู่นั้น
ก็ เชิญ ทุก และ
อาเดียนก็เสี่ยงตาน้อยดูสาวมาริเนตทำให้มาริเนตเขินจนทำอะไรไม่ถูกและมิตรภาพ
มัน และ
เพื่อนใหม่ก็เกิดขึ้น อาเฟยก็ขอเป็นพี่สาวของมาริเนตคนยิ้มอย่างมีความสุข
ทุก
โดยเฉพาะลุงหวัง